เราไทยรัฐแป๊บนึงค่ะ
กดดันแล้ว
สวยมากเลย
ว่าแต่ร้อนผมแน่เลย
แม่แม่แจ็คทำไหวที่บุก
อ๋อเหรอ
อ่ะอ่ะพี่อ่ะขยับเข้ามาครับโปเตโต้อ่ะ
อ่ะทุกท่านรักกันค่ะ
อ่ะโอ้
ชิดกันครับ
ระวังผมพันไม้นะครับ
โอ้ย
แซวแซว
อ้าว โปเตโต้หลังจบจากคอนเสิร์ตชั้นสามข้างบนแล้ว ปีหน้าเรามีแผนยังไงบ้าง
ปีหน้าครับมี plan เรื่องของอัลบั้มครับเอ่อตั้งใจตั้งใจอย่างยิ่งว่าจะมีอัลบั้มให้ได้สองอัลบั้มนะครับภายในหนึ่งปี
ไปถึง
ใช่ครับ จริงๆการทำเพลงกันเก็บไว้แล้วอะไรเงี้ย
เหมือนเก็บกดนิดนึง
มันเก็บกดครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าแบบเอออยากปล่อยให้หมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออ ก็ก็ไม่แน่อีกประมาณ สองสาม ปีก็กำลังวางแผนว่าจะจัดงานอะไรใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งแต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาแบบตกลงกันนะครับ ใช่
สองอัลบั้มนี่คือเรามองยังไงกับการที่ศิลปินออกอัลบั้มในยุคนี้ในยุคที่มันมีดิจิตอล
อ๋อ มองว่า สำสำหรับผมนะ ผมมองว่า เอ่อเรา มีแรงที่จะทำเราก็ต้องรีบทำแน่นอนว่าเอ่อทุกวันนี้มันมีเอ่อสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากการที่เราไม่ทำอะไร ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีใครรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ดี นึกออกใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเรามีแรงที่เราจะทำแล้วอ่ะอยากทำก็ทำไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ไม่มีทางไม่มีทางรู้ว่ามันจะผลมันจะเป็นไงแต่รู้ว่าเอ้ยมันงานมันถูกผลิตออกมาแล้วแบบถูกคิดออกมาแล้วอะไรเงี้ยถ้ายังเก็บไว้อยู่แบบอีกสามปีสี่ปี แนวคิดที่ที่มันเริ่มทำในวันนี้มันโหมันก็เริ่มแบบมันอาจจะไม่ทัน ทันสิ่งที่เรารู้สึกอยากจะนำเสนอในวันนี้
อย่างเพลงที่เราทำไว้แล้วออกปีหน้ามันจะ เรื่องนี้ทันยุคทันสมัยหรือว่ามันยังไงบ้างเรากังวลหรือว่ามีแผนสำรองเตรียมยังไง
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบอยากเล่า ค
เออืไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลเลยครับ
อช่วงเวลาที่ผ่านมามันมี มันมีอะไรให้เล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ พ็อกเก็ตบุ๊กจดเอาไว้แล้วก็อยากนำเสนอ ก็น่าจะยังร่วมสมัยอยู่
คือ คือเราเราผ่านช่วงเวลาที่ เอ่อ มีเพลงที่ทุกคนเรียกว่าประสบความสำเร็จและเพลงที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีแรงที่เราแบบอยากทำเราก็เลยแบบอยากลองนำเสนอนะเราก็มองว่า กลับมาเรื่องเดิมก็คือถ้าเรามีเรื่องที่เราอยากเล่าเราจงเล่า อะไรเงี้ยประประมาณนั้นเลยครับก็คือเลยแบบเอองั้นเราทำเลยอะไรเงี้ย
อย่างวันนี้นะวันนี้วงโตมีครอบครัวกันหมดแล้วมันจะมีเพลงแนว อ่ะเขามีลูกมีเออ
เปลี่ยนจะจะมีแนวทางเปลี่ยนเพลง
ปรับโหมด
เออ
เปลี่ยนแนวเพลงไหมแบบว่าเพลงกล่อมเด็ก
เมียจ๋าที่รักอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะ
เพลงกล่อมเด็ก
เพลง
ว่าที่
ครับเฮ้ย
เมีย
ที่ผ่านมาเรามีเพลงอกหักเยอะไง
นั่นเออก็ดีนะ
เออ
เพลงอกหักสู้ชีวิตเออ
โยกเยก ยกเยกเหรอ
มียกเยกเหรอออกแต่งเพลงเหรอมันมีไหมหรือว่ายังไงมันแนวเพลงความคิดการทำเพลงมันเปลี่ยนไปยังไง
เออ
งาน
ก็มีนะครับ
มีนะ
มีครับ คือจริงๆผมว่ามันก็เป็น
ถึงโยกแยกเอยเหรอพี่ไม่มี มีมีเพลงที่แบบเกี่ยวเกี่ยวโยงกับครอบครัวอะไรกันนะ
แล้วก็เรื่องของมุมมองที่มองโลก เปลี่ยนไปนิดนึงในในในอย่างพี่ปั๊บก็จะมีเพลงที่เขียนเอง
เออ
นำเสนอมุมมองหลังจากที่มีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็
อ่า
ก็มีครับใกล้ๆใกล้แล้ว
แต่มันจะเป็นมุมแบบไม่ได้มุมแบบรู้สึกดีขนาดนั้นนะคือผมมองว่าเขาเรียกว่ามันก็เป็นไปตามความเป็นจริงที่ที่เรารู้สึกแหละ แล้วก็อะไรที่ที่มันขุดออกมาได้ก็อยากจะลองขุดออกมาให้เต็มที่ครับ
อืมแล้วอย่างเพลงอกหักที่มันเป็นลายเซ็นของเราอ่ะมันจะเป็นในทิศทางไหนได้ไหมณวันนี้มุมมอง
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะครับ ผมว่ามันก็ยังเจ็บปวดอยู่แต่ว่าในความอกหักเนี่ยมันคงไม่ได้เป็นอกหักในในเรื่องของ relationship ของความรักและของความรักระหว่างคนรักอ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องระหว่าง เรากับสังคมเรากับโลกเรากับเพื่อนเรากับคนที่เรารู้สึกมีความผูกพันด้วยผมว่าไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันคงแล้วมันก็จะถูกเอามาเล่าเป็นในแบบมุมมองของเรา
คือเหมือนทุกวันนี้พี่ปั๊บร้อง ร้องคำว่ารักแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกคือมันเป็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปมีคำว่ารักอ่ามันเป็นรัก
เป็นรักอีกแบบ มันเป็นรักอีกแบบไม่ใช่แบบฉันรักเธอแบบอย่างนี้แต่ว่ามันก็เป็นเฮ้ยมันเออผมรักคุณ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วจะมีเกี่ยวกับเพลงความเชื่อไหมเพราะเรามาทั้งวันที่หนึ่งสิบหกเลย วงเราจะมีไหมมีเคยคิดไหมว่าเราจะจัดสักหนึ่งเพลง
หมายถึงว่า ไม่ ไม่ไม่เลยครับให้ให้เป็นอีกแค่ hobby เล็กๆของแอดมินที่เขาแบบ เขาให้เขาสนุกของเขาไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคงไม่ได้จะแบบชวนกันไปขนาดนั้นแต่ใครถ้าติดตามแล้วถูกก็ ฝากไปแบ่งปันทำบุญอะไรให้มันใจชื่นชื่นชื่นใจด้วยอะไร
เอ่อมีอยากมีอยากเตือนอะไรแฟนๆไหมคะเกี่ยวกับ
เตือนระวังมิจฉาชีพนะครับแล้วก็เล่นกันอย่างแบบใช้คำว่าเล่นโทษ
อืม
หมายถึงว่า
ซื้อ
คือ
เสี่ยง
เสี่ยงโชค
เสี่ยง
โชค
เสี่ยงโชค
โชคกันอย่าง พอดีพอดี
หอมปากหอมคอ
พอใช่
จริงๆมีไหมเรามีเสี่ยงโชคไหมเป๋าตังมีไหม
ในวงเล่นกันเองไหมคะ
นี่ครับข้างหลังเลยครับ
อ่า
อะยังไงยังไง
ตัวเสี่ยงเลยครับ
มันเข้าไหม
ครับ
มันเข้าไหมพอกดไปอ่ะ
เลขมันเข้าเป้า
มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วแต่
เออเออเออ
อยู่ที่ว่าลงทุนมากลงทุนน้อยด้วยครับ
อ๋ออ๋อเพราะไม่มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม
ลงทุนยังไง
เอ่อซื้อลอตเตอรี่ไง
อ๋อโอเค
หลายคนถามว่า มาก่อนเที่ยงได้ไหมเพราะว่าเที่ยงเราซื้อไม่ทัน
มันต้องอั้นสิครับ
อ๋ออ๋อ
โอ้
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมต้องไปถามแอดมินขอโทษขอโทษ
มันไม่มีอันนะครับ
เอามันต้องรอมันต้องรอ
ใช่ครับผมครับผม
แล้วแล้วอยากหลายคนอยากรู้ค่ะแอดมินแบบว่า
เออเวลาคนมีคนมาถามอ่ะ
เป็นใครทำไมแบบแม่นจัง
มันเป็นคำถามที่พูดไม่ได้ไหมหรือว่ามันต้องแบบ
คือผมตอบไม่ได้แต่ผมบอกเลยว่าแอดมินมีอยู่คนเดียว
ทุกคนดูเงียบยิ่งกว่าเพลงอีก อ๋อคนเดียวที่ทำที่อัพนั่นมีแค่คนเดียว
สำหรับเรื่องนี้
เออ
สำหรับทุกเรื่องเลยก็ได้อะ ก็มีคนเดียว
ก็คือแสดงว่าตัวเลขมันมาจาก
ที่เหลือก็จะเป็นพวกผมมาเป็นแอดมินเสริม แต่แอดมินหลักเนี่ยมีคนเดียวผมอาจจะลงพวกผมจะลงกันเรื่องงาน
อ่า อ่า
เรื่องว่าเดี๋ยวกำลังจะมีเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นในฝ่ายโหมด
อ่า
entertainment ที่เขาจะมีองค์ความรู้สูงมากเขามีองค์ความรู้เยอะมากก็จะเป็นข่าว
อ่า อ่า แต่จริงๆเรารู้ใช่ไหมว่าเขาเอาความแม่นมาจากไหนเลขอะ
ไม่รู้ครับ
เขาไม่
ไม่รู้เลย
เขาไม่บอกครับ
บอกครับ
หรอ
ถามเคยถามแล้วเขาไม่บอก
ผมไม่โกหกครับ
เขาเขาถือเขาถือเป็นเคล็ดหรือว่าเป็นทริคไหมหรือ
หรอ
เขาว่าอย่างนั้นแหละครับเขาประมาณแล้วเดี๋ยวเคลื่อน
ว่าที่ไม่บอกพวกเรา
ไม่รู้เป็นเคสหรือว่ากลัวอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่
ไม่ได้กลัวกลัวอะไร
แต่แต่ผมไม่รู้แต่ว่าเขาไม่บอก
ตัวเลขเรารู้พร้อมกับทุกคนหรือว่าเรารู้ก่อน
พร้อมทุกคนครับ
ความที่เขาโพสต์อะนะ
พร้อมที่เขาโพสต์เลย
จริง เคยพยายามบอกว่าเราเลิกโพสต์ไหม
เออ
เราพอเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบ
เออ
รวยกันเองอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่มันมัน มันก็เออก็เขินเขินเกรงใจอะไรเงี้ยคือบางทีแบบเกรงใจเขาก็เลยบอก เวลาเขาแอดมินโดน ดี เอ็ม มาอะไรเขาจะรู้สึกครับแต่ว่าบางคนเขาก็อ้อนวอนเรานะอะไร เอาแล้วแต่พี่
อ๋อแสดงว่าเพจเราคือเพจความหวัง
อีกหนึ่ง
ขอไม่พูดแบบนั้นได้แล้วแต่เขาอะครับเราเราแต่ยังไงเลยใช่
เอาโอเคพี่แป๊บฝากสองอัลบั้มปีหน้า
ครับ
ได้ฟังหรือว่า
ได้ครับต้นปีต้นปีใหม่ก็จะมีเพลงใหม่ของ Potato เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพรวดพรวดออกมาเรื่อยๆให้ครบสองอัลบั้มเท่าที่จะเป็นไปได้อาจจะทะลักไป ปีเจ็ดสิบนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ในความตั้งใจก็คือแล้วก็จะมีโปรเจกต์อีก เยอะแยะเลยครับที่เตรียมไว้ครับ
กลางปีนี้อ่ะ Only Monday ด้วย
เออใช่อาจจะมี
สองคำถามสุดท้ายค่ะ
ได้ค่ะ ตามอัปเดตอ๋อล่าสุดก็คือได้ของขวัญหน้าคอนเสิร์ตเป็น
อ๋อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไดเพิร์ดเอ่อเพิร์ดใช่ไดเพิร์ดใช่ใช่
เพิร์ด เออก็คือเรียกว่าปรับไปตามแบบ
ใช่
เออไปของเรา
จริงๆผมเพิ่งเริ่มได้มาสักพักแล้วนะแต่เอ่อหลังๆอ่ะ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า โอ้ดีเหมือนกันเพราะว่า
ใช่จริง
ใช้ได้จริงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีครับมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเราทำงานอยู่ใน วงการดนตรีมาแบบนานจนตั้งแต่เราเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่คิดอะไรเลยอะไรเงี้ยจนแบบ มาถึงวันหนึ่งแบบกลายเป็นว่าเออเฮ้ย นี่เป็นลูกเป็นลูกเราแล้วอะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่องน่ารักครับเป็นเรื่องประทับใจมากกว่า
แต่ของโอมก็ได้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะ
สักพัก
อันอันอัน
ผู้ใหญ่เหรอ
อันนั้นคือ
รุ่นแบบเพื่อน
ใส่ไปเลย ใช่ไหม
วงอะไร
ติดเตียงครับคนนี้ติดเตียงติดเตียง
นี่มึงขี้เกียจขนาดแบบไม่ไปห้องน้ำเลยเหรอวะ
เรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ครับครับอยากให้กำลังใจผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่ไปเป็นจิตอาสาของเรา
ครับผม ก็เอ่อ น้องที่ทำงานในวงก็มีคนหนึ่งเป็นคนอยู่ภาคใต้เหมือนกันที่บ้านก็ได้รับผลกระทบเยอะอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากส่ง กำลังใจแล้วก็ทำทุกวิถีทางเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อสื่อสารถึง ความรักที่มีต่อเพื่อน
ครับ
ในประเทศซึ่งกันและกันนะครับขอส่งกำลังใจให้ผ่านวิกฤตไปได้เร็วๆแล้วก็เรื่องสุขภาพก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีโดยเฉพาะพี่ๆจิตอาสา ทุกคนที่ลงไปช่วยทุกหน่วยทุกฝ่ายทุกทุกแนวอะไรเงี้ยก็ จริงๆพวกผมก็เฝ้าติดตามอยู่แล้วก็ เป็นห่วงทั้งทั้งหมดเลยก็ ทำหน้าที่ส่งกำลังใจนะ
ครับ
อืมในอนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรเพื่อชาวภาคใต้ไหมคะหรือว่ากำลังคิดคิดอยู่
อ๋อจริงๆคือเหมือนเอ่อ บอกตามตรงว่าไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรเป็นการส่วนตัวของวงแต่ว่าอะไรที่วงสามารถเป็นกระบอกเสียงได้แล้วก็
อืม อืม
รู้สึกว่าจะช่วยกันแชร์แล้วแบบถูกที่ถูกทางอะไรเงี้ยก็จะทำให้ให้เร็ว
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรื่องครอบครัวอย่างแบบภรรยาผมเรื่องลูกเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยครับเหมือนอะไรที่มันเกี่ยวโยงผูกพันกับความรู้สึกเราอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้จริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ตกล้องกลางครับ
ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ ครับกล้องนี้นะครับขอบคุณครับกล้องอื่นได้เลยครับ
กล้อง